นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง แม่หม้ายไร้เดียงสา ตอนที่5วิษณุได้แต่อึ้ง ระหว่างที่เขากลับมายังที่พัก เพราะคำพูดของช้อยจันทร์เรื่องร้านของสรัญญา ไม่อยากจะเชื่อ นี่เขาเจอเข้ากับตัวการเรื่องนี้เชียวหรือนี่ สรัญญา คือคุณสร้อยของเขาหรอกหรือนี่ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าโลกมันจะกลมได้ถึงขนาดนี้ บางทีเขาควรจะถามสรัญญาเรื่องนี้ หรือยังคงปิดเรื่องของเขาเอาไว้ก่อนดีนะ แต่ไม่แน่หรอก ถ้าเขาลองให้ทนายกับอินทร์ลองไปถามเธอซะก่อน เธออาจจะยอมขายที่ให้เขาก็ได้ อีกอย่างช่วงนี้เขายังต้องไปไปมามาให้คนที่เคยทำงานทำไปก่อนดีกว่า เพราะถ้าเขาบอกว่าเขาจะไปซื้อที่ให้กับเธอ เธออาจจะหาว่าการมาของเขาแกล้งทำดีกับเธอกับลูกของเธออาจเป็นเพราะผลประโยชน์ก็ได้ ในเมื่อเขาต้องการจะเข้าหา กับเธอเพื่อหวังอยากจะร่วมหมอนนอนเคียงตามประสาผู้ชายรักสนุกแบบที่เขาชอบ ส่วนเรื่องที่เรื่องทางก็เอาไว้อีกเรื่องก็แล้วกัน แค่คิดว่าจะได้ชิมแม่ม่ายหน้าหวาน คนอย่างเขาก็ยิ้มแก้มแทบปริ เขาอารมณ์ดีลงขณะลงจากรถก็ผิวปาก เดินไปหาอินทร์ที่ยืนคุมงานอยู่ที่รีสอร์ทของเขา แหม เจ้านายอารมณ์ดีมาเชียวนะครับ อินทร์แซวเมื่อเห็นอยู่แล้วว่าวิษณุค่อนข้างจะอารมณ์ดี ก็ใช่นะสิ เมื่อกี้ไปที่ไร่พิชยพัฒน์มา ได้พบกับคุณช้อยจันทร์ อินทร์ยิ้มอย่างรู้ทัน เพราะตอนที่เขาได้ไปพบกับคุณช้อยจันทร์ ท่าทางของเจ้าหล่อนไฟแดง น่ากลัวมาก จนเขาเกือบจะเสียตัว ไม่กล้า จนเขาไม่กล้าเข้าบ้านที่หล่อนอยู่เพียงคนเดียว ตอนหลังต้องชวนทนายไปเป็นเพื่อน แต่กับวิษณุเจ้านายหนุ่มผู้รักสนุกอาจจะมีอะไรเด็ดๆแล้วกลับออกมา สบายตัวตามสไตล์ของเขาก็ได้ อย่าบอกนะครับ ว่าทนความไฟแดงของคุณช้อยจันทร์เธอไม่ได้น่ะ คราวนี้พอได้ฟังคำพูดของลูกน้องวิษณุถึงกับตกตะลึง เฮ้ย จริงหรอ นายก็โดนเหรอวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเปล่านะเว้ย เปล่า คนอย่างฉันก็เลือกคนนะ แบบนี้ไม่ไหวหรอก เขายักไหล่ก่อนจะเบ้ปาก แต่เขาไม่คิดจะนินทาเพศหญิงลับหลัง ฉันดีใจที่ รู้เรื่องของคุณสรัญญามากกว่า นายต้องไม่เชื่อแน่ว่าฉันเจอคุณสรัญญามาแล้ว เขาบอกลูกน้องหนุ่ม เธอขายกาแฟอยู่ เมื่อวานฉันแวะไปกินกาแฟที่ร้านของเธอมา เขาบอกยิ้มยิ้ม จินตนาการถึงใบหน้าหวานย้อย ก็ดีสิครับ แบบนี้เธอคงยอมขายที่ง่ายๆ ถ้าเจ้านายเกลี้ยกล่อมเธอด้วยตัวเอง เขายักไหล่ ไม่ล่ะ ฉันจะบอกให้ทนายไปคุยกับเธอก่อน บางที ถ้าเกลี้ยกล่อมเอาเรื่องกฎหมายไปคุยก่อน เธอน่าจะยอมตกลงมากกว่า อินทร์มองเจ้านายหนุ่มอย่างสงสัยและคนอย่างเชิง เพราะคนอย่างวิษณุคงไม่มีทางให้คนอื่นทำอะไรแทน ถ้าอ้อยจะเข้าปากช้างง่ายๆ แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ต้องมีอะไรดีๆ สวยกว่าคุณช้อยจันทร์หรือครับ ถามอย่างยังเชิงและวิษณุก็ยิ้มหวาน เจ้าเล่ห์มองดูน่าสงสัย จนทำให้อินทร์ยิ้มออก เพราะรู้ใจคนอย่างวิษณุดี แบบนี้ถ้าทนายทำงานไม่สำเร็จ บางทีเจ้านายของเขาอาจใช้วิธีการของเขาเอง จัดการให้สาวสวยแม่ม่ายยอมเซ็นขายที่ด้วยวิธีของคนรักสนุกอย่างวิษณุ ผู้เสพติดความรักสนุกแต่ไม่อยากจะผูกพันก็ได้ เจออะไรเด็ดๆดีๆ ก็อย่าลืมบอกผมบ้างนะครับ อินทร์กระซิบ ทำเอาวิษณุหัวเราะเบาๆ ก่อนที่เขาจะหันมาสนใจงานตรงหน้ามากกว่า เพราะตอนนี้โครงการของเขาก็เริ่มดำเนินการไปเรื่อยๆแล้ว พอตกเย็นเขาก็ไปที่ร้านกาแฟ แต่กลับพบว่าป้าเอมที่ร้านขายอาหารกำลังปิดร้านกาแฟ อ้าว ทำไมปิดร้านเร็วจังล่ะครับ เขารีบตะโกนทักก่อนที่ร้านจะปิดทั้งๆที่เขายังอยู่บนรถ อ๋อ คุณนั่นเอง ที่นี่เราปิดไวนะคะ ก็ข้าวมันหมดเร็ว เราก็ปิดแล้ว อีกอย่างเขาก็ไม่กินกาแฟกันถึงเย็นหรอกนะคะคุณ ป้าเอมว่าอย่างอารมณ์ดี พอจะมองออกว่าถึงการมาของวิษณุว่ามาด้วยจุดประสงค์ใด แล้วคุณสร้อยล่ะครับ ใครเหรอคะป้า เจ้าตัวในชุดสีชมพู เอ่ยออกมาอย่างอยากรู้ก่อนจะชะโงกหน้าออกมามอง จึงเห็นว่าวิษณุมาที่นี่ เพราะเขารีบลงจากรถอย่างรีบร้อนเมื่อรู้ว่าเธอโผล่ใบหน้าหวานๆออกมามองเขา ผมเองครับ กะว่าจะมาฝากท้องอีกสักมื้อสองมื้อ มาดมกลิ่นกาแฟหอมๆก่อนจะนอนสักหน่อย เขาทำหน้าสลดอย่างเสแสร้ง ป้าเอมยิ้มกริ่มอย่างรู้ทัน ก่อนจะแกล้งใช้ศอกกระทุ้งแขนนายสาวของหล่อน หรือไม่เขาก็คงอยากมาพบเจ้าของร้านคนสวยก็ได้นะคะ คำพูดหยิบแกมหยอกของป้าเอมทำเอาวิษณุแก้ม ยิ้มแก้ม แทบปริตัวลอย ส่วนสรัญญาถึงกับแก้มร้อนผะผ่าวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมานาน ตั้งแต่พิชยะขายขนมจีบกับเธอเมื่อครั้งที่มารับภูพิงที่โรงเรียน และนั่นก็ผ่านมาเกือบ3 ปี จนตอนนี้ก็เพิ่งจะมีวิษณุนี่แหละที่ทำมันได้น่ารักที่สุด อาหารหมดแล้วค่ะ แต่ถ้าคุณอยากกินกาแฟฉันก็จะ เขารีบบอก ขออภัยค่ะ เขารีบบอกขัด ผมจะพาคุณกับหมีภูออกไปกินอาหารข้างนอกได้ไหม ไปเปิดหูเปิดตานะครับ พอดีผมไม่ใช่คนพื้นที่ แบบนี้น่าจะดีกว่า หรือว่า เขาแสร้งทำหน้าสลด หรือว่าผมมารบกวนคุณหรือเปล่าล่ะครับ บางทีคุณคงอยากจะพักผ่อน พอเจอไม้อ้อนตื้นๆของเขาเข้า คนไร้เดียงสาไปไม่เป็น เย็นๆแบบนี้ เขาไปเที่ยวที่ไหนกัน ทำอะไรกันนะ เธอเอง ก็อยู่แต่กับลูก เปิดทีวี ทำการบ้านกันไปเรื่อย เธอไม่ค่อยรู้หรอก แต่ถ้าร้านอาหารอร่อยๆ เธอก็พอจะรู้บ้าง เข้าไปในร้านก่อนสิคะ ตอนนี้ตะพูกำลังทำการบ้านอยู่ ถ้าทำเสร็จแล้วก็อาจจะ เธออึกอัก เพราะรู้สึกเกรงใจ หรืออาจเพราะอะไรบางอย่างที่เขาแสดงออก มันทำให้สรัญญาใจอ่อน และเขาก็ไม่รอให้เธออึกอัก รีบเข้าไปในร้านที่ใกล้จะปิดเต็มที และลงมือปิดร้านให้อย่างเสร็จสรรพด้วยการรูดประตูเหล็กที่อยู่สูงลงมาปิดให้เธอ เขายิ้มอย่างอารมณ์ดีขณะปัดไม้ปัดมือ ส่งยิ้มหวานๆให้สรัญญา ก่อนที่เขาจะเห็นภูพิง ซึ่งกำลังทำการบ้านของตนเองอยู่ ท่าทางของเด็กชายขมักเขม้น และเขาก็รีบลง นั่งตรงหน้าเด็กน้อย ไม่รอให้สรัญญาทักท้วงเรื่องใดๆทั้งสิ้น เขายิ้มให้เด็กอ้วนแก้มป่องที่เอียงคอมองเขาอย่างสงสัย เพราะไม่เคยเห็นใครเข้ามาหลังจากที่ร้านปิด ศรัญญาจึงเดินไปหาน้ำเย็นๆเทใส่แก้วมาบริการให้เขาเสียแทน ทั้งที่เธอรู้สึกแปลกๆต่อการมาของเขา แต่ศรัญญาไม่ทันเห็นความเสียหาย ไม่เห็นความเสียหายในเมื่อเธอไม่ได้อยู่ที่นี่เพียงลำพัง ป้าเอมขอตัวขึ้นข้างบนพักผ่อนตามประสาคนสูงวัย และแอบมองวิษณุยิ้มๆ หวังเหลือเกินว่าเจ้านายสาวของหล่อนน่าจะได้พบกับผู้ชายสักคนที่เข้ามาทำให้ศรัญญาอบอุ่นหัวใจ เพราะต้องทนหนาวเหน็บมานานกับรักที่ตายจาก ทั้งที่ยังไม่ทันได้ร่วมหอลงโลง แถมยังต้องมาดูแลรับผิดชอบชีวิตน้อยๆ กับไร่กาแฟที่กำลังจะทำท่าไปไม่รอด ทุกอย่างถาโถมมาที่ไหล่อันบอบบางของศรัญญาทั้งสิ้น ทั้งที่เธอก็อายุยังน้อยนิด และจะต้องต่อสู้มาเพียงลำพัง จะดีแค่ไหนหนอ ถ้าจะมีใครสักคนมาช่วยแบ่งเบาความทุกข์ และภาระอันหนักอึ้งที่เธอต้องฝ่าฟันเพียงลำพัง ในสายตาของนางจึงมีแต่คำภาวนาให้ศรัญญาได้พบกับรักครั้งใหม่ ที่ทำให้หัวใจดวงน้อยได้ผ่านพ้นความเหงาไปได้ และได้พบผ่านกับความสุขได้สักที จบแล้วนะคะ แม่หม้ายไร้เดียงสาตอนที่5เนอะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ขออภัยเนอะ แต่เป็นอย่างนี้อีกแล้ว อยู่ดีๆ ก็มีอาการเวียนหัวเนอะ แล้วก็ไอนะคะ ขออภัยค่ะ มันไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ ถ้าไม่ได้ลุกขึ้นยืนเนาะ ก็ แต่ว่ามันไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีอาการไอ แล้วก็อยู่ดีๆก็เวียนหัวขึ้นมาดื้อๆเนาะ เอาเป็นว่ารีบเขียนรีบลงนิยายให้ทุกคนฟังก็แล้วกันเนาะ จะได้พักผ่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์เนาะ ตาขอแรงกำลังใจที่ทุกคนมีนะคะ ช่วยกดไลค์ให้ตาหน่อยนะคะ คลิปจะได้ถูกแชร์ออกไปเยอะๆนะคะ YouTube เขาจะได้ดันให้ตาเนาะ ก็รบกวนหน่อยนะคะ อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเนาะ ถ้ามันยาวกว่า1นาทีก็ ผ่านๆไปเถอะค่ะ อย่าไปรอให้มันเยอะเนาะก็ ขอบคุณไว้ล่วงหน้านะคะยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะพูดคุยกันได้ผ่านทางช่องคอมเมนต์นะคะรักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ